หวยจากข่าว ทางช่องเราแค่แนะแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ หวยจากข่าว
EP แรกนะคะ ข่าวแรกนะคะลิงติดกระจังหน้ารถป้ายแดงนะคะบนมอเตอร์เวย์นะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยมอเตอร์เวย์ช่วยเหลือลิง ร่างเข้าไปติดที่กระจังหน้ารถเก๋งป้ายแดงนะคะ หลังวิ่งข้ามถนน ตัดหน้ารถป้ายแดงนะคะ ก็จะมีเลขที่น่าสนใจตามนี้นะคะ เลขทะเบียนรถป้ายแดงนะคะ 8227 นะคะ เวลา 10 นาฬิกาแล้วก็กิโลเมตรที่ 49 นะคะ ต่อกันด้วยนะคะ ข่าวที่เอาคอหวยฮือฮากันอย่างมากเลยนะคะ หลวงพี่น้ำฝนประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำแคล้วคลาดปลอดภัย จะมีเลขอะไรที่น่าสนใจมาชมกันเลยค่ะ เลขทะเบียนรถที่ประสบอุบัติเหตุ 5656 นะคะ และเลขอายุหลวงพี่นะคะก็คือ 52 ปีนะคะ
และข่าวต่อมานะคะ หลวงพ่ออาทิตย์เจ้าอาวาสวัดดัง วัดเขากิ้งนะคะ จังหวัดเพชรบุรี ประสบอุบัติเหตุอาการสาหัส และได้มามรณภาพที่โรงพยาบาลนะคะ เราจะมาส่องเลขน่าสนใจกันนะคะ ประสบอุบัติเหตุกิโลเมตรที่ 47 รถที่ประสบอุบัติเหตุ ทะเบียน 2828 อายุหลวงพ่อ 55 ปีค่ะ
และสุดท้าย พลาดไม่ได้เลยค่ะ เลขทะเบียนยูทูบเบอร์ดังตอนนี้นะคะ เลขทะเบียนของคันแล่นและพี่จองนะคะ ที่คอหวยนะส่อง EP ล่าสุดนี้นะคะ เลขทะเบียนนะคะ 7กค 3869 นะคะ
เลขอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดเพียงให้แนวทางเท่านั้นค่ะ อยู่ที่ทุกท่านตัดสินใจได้เลยนะคะ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกหวยกันทุกๆท่านนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ